สวัสดีครับ พบกันทางช่องเลือดบ้านนอก มาชมกันต่อครับ ตัดหญ้าเนเปียอ่อนมาให้แล้วครับ ควายนี่สามารถกินได้ทั้งต้นครับ ถุงทองนี่ ค่อนข้างจะกินเลือกหน่อย เพราะว่าอยากจะเล็มหญ้า ที่มันอยู่ตามธรรมชาติก่อนครับ หญ้าเนเปียจะกินดีตอนเย็นครับ ควายก็จะอันธพาลหน่อยครับ ไป <laughs> อันธพาลครับ อุ้ย ชอบมาแย่งวัวครับ เพราะว่าเขามีเขาเนาะ เขาที่ค่อนข้างจะน่ากลัว แต่ผมรู้สึกงั้นๆนะครับ <laughs> บางทีคนเห็นก็ กลัวครับ ควายที่เขายาวๆนี่ แต่มันก็คือเสน่ห์ของควายครับ ที่มีเขายาว เขาสวย ดูเจ้ากำกินครับ หมดต้นครับ ดู หญ้าเนเปียช่วงนี้มัน ค่อนข้างจะโตช้าครับ สังเกตข้อของลำต้นมันจะ แคบลง ช่วงหน้าฝนนี่มันจะ ระยะห่างของข้อนี่จะยาวครับ ควายก็กินสบายครับ แต่ตอนนี้พักกัน พักมากันควายออกจากวัวหน่อย เพราะว่าควายเขาจะชอบไปแย่งวัวครับ เขาจะรีบ กัดกินส่วนของใบก่อน เพราะว่าวัวเขาจะกินแค่ใบ ควายก็เลียนแบบครับ เธอกินใบก่อนใช่ไหม ฉันก็จะกินใบก่อน <laughs> ควายเนี่ยได้เปรียบครับดู ถ้าเขากินต้นด้วยครับ ส่วนวัวนี่ไม่ค่อยกินต้นครับ ก็เลย มันได้เปรียบเยอะเลย พอวัวเขากินใบเสร็จเขาก็จะเหลือทิ้งครับ นี่ เหลือทิ้งเป็นต้นๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วควายก็มาเก็บกินต่อ ควายก็ได้เปรียบเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย จริงๆมันคืออ่อนๆครับ ต้นอ่อนเลยแหละ อายุประมาณ 2-3 เดือนเอง ควายก็จะมาเก็บกินหมดเลย พวกนี้ครับ ที่กินเหลือๆกันอยู่นี่ ควายก็จะมาเก็บกินต่อ ควายก็จะได้กินหญ้าเยอะกว่าวัวครับ เพราะว่าวัวนี่จะไม่ค่อยกินพวกลำต้นเท่าไหร่ ก็มีบางตัวครับที่กิน เช่นแสนดี แล้วก็แม่มั่ง ก็จะกินพวกลำต้นด้วย ส่วนวัวเด็กที่ไม่ค่อยชอบก็จะมีครับ อย่างวันดีนี่ก็กินอยู่ แต่กินน้อยครับ มาดูเจ้าอินนะครับ เจ้าอินก็เล็มหญ้าครับ เจ้าอินนี่จะชอบเล็ม แต่คอเนี่ยคอออกจะสั้นหน่อย ก็เลย <laughs> เป็นอุปสรรคในการเล็มหญ้าครับ ต้องรอให้โตกว่านี้ครับ เล็มหญ้าเนเปียที่มันแตกยอดใหม่ ชอบมากครับ แต่สังเกตว่าท้องอาจจะไม่ป่องครับ เพราะว่ามันกินเลือกครับ อยู่ข้างล่างเลือก ท้องไม่ค่อยโตครับ ต้องใช้เวลานานกว่าท้องจะโต ก็มีนายลงมาเป็นเพื่อนครับ อยู่ข้างบนเขาก็จะชนกัน ปล่อยให้อยู่ข้างล่าง2ตัวครับ เพราะว่าฝนตกลงมาแล้ว ไม่ต้องกลัวหญ้าตายครับ จะมีหญ้าธรรมชาติที่คอยคุมดินอยู่ เก็บความชื้นไว้ครับ แสนดีนี่ก็อันธพาลเหมือนกันครับ อันธพาลกับวัวเหมือนกัน <laughs> ชอบไปข่มพวกวัวเด็ก ไปกันไหม ไป เอา ไปพุ่น ไป ไป นี่ครับ เจ้าหมื่นก็ปรับตัว ปัญหามันก็จะมีกับพวกวัวหนุ่มควายหนุ่มนี่นะครับชอบโชว์พลัง อวดพลังครับ ไป เข้าไป เข้าไปไหนพุ่นไป ไป เวลาเขาอารมณ์ดีเขาก็จะกินครับ อยากเล็ม ปล่อยไปครับ เดี๋ยวก็กลับมากิน ถ้าจะให้ดีนี่โดนแดดสักหน่อยครับเขาจะชอบมาก ให้มันเหี่ยวๆหน่อย เฮ้ย ไปเร็ว เชือกจะหลุดครับ ไป วัวที่ปล่อยก็จะเป็น วัวที่ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ครับ ส่วนวัวที่ผูกนี่ก็จะ ดื้อหน่อยครับ ดื้อตอน ออกมาเลี้ยงนี่แหละครับ ไม่ได้ดื้อกับเจ้าของ วัวเขาเป็นสัตว์ที่หากินเองครับ เราแค่ปลูกหญ้าเสริมไว้ บางทีก็จะมีอารมณ์แบบอยากไปกินนู่นกินนี่ครับ ต้องคอยมัดคอยผูกไว้ คอยปามไว้หน่อยครับ เดี๋ยวจะพาพวกไป วุ่นวายที่อื่น เดี๋ยวรอให้ควาย เข้าไปข้างในอีกสักหน่อยหนึ่งครับ รอให้เขาอยาก ไปแช่ปักแช่ขี้โคลน แล้วเดี๋ยวจะ ตัดมาให้วัวอีกครับ ช่วงนี้มีหญ้าที่ไหนวัวควายก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไม่ค่อย วุ่นวายไปที่อื่น เพราะว่า หญ้าในธรรมชาติมันตายหมดแล้วครับ ข้างล่างนี่มันมีฝนตกลงมามันก็กลับคืนมาเขียว ทุกทีนี่ แห้งแล้งครับ อีกไม่กี่วันข่าวว่าก็จะมีฝนมาอีก อาจจะไม่เยอะครับแต่ก็พอให้หญ้าได้ชุ่มฉ่ำ สิ้นปีนี้คิดว่าเจ้ากำนี่คงจะตัวเท่าแม่แล้วครับ ดูจากหุ่น นี่คือช่วงหน้าแล้งครับ ก็เกือบเท่าแล้วครับ เกือบสูงเท่ากันละ พอเข้าฤดูฝนนี่เขาจะโตเร็วครับ เหมือนมันเป็นกลไกของร่างกายนะ อีกนิดเดียวครับจะเท่ากันละ หญ้าพวกนี้มันได้น้ำที่อยู่ในปักควายครับ บางทีวัวเฮ้ยบางทีควายเขาอึเขาฉี่ลงไว้ มันก็คือปุ๋ยหมักที่อยู่ในบ่อครับ แล้วก็หลากลงมา มาท่วมหญ้า ก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีครับ ทั้งยูเรีย ที่อยู่ตามขี้วัวขี้ควาย ไหลลงมาครับ กลายเป็นแปลงหญ้าดีๆเลยครับ เมื่อก่อนหญ้าพวกนี้ยังไม่ขึ้นเต็มครับ พอผ่านไปสักปีสองปีขึ้นเต็มหมดเลย ควายเขาชอบครับหญ้าชนิดนี้ เดี๋ยวจะปล่อยให้เข้าไปอยู่ข้างในนู่นครับ เฉพาะควาย เดือนนี้ก็มาลุ้นกันครับ ว่าถุงทองจะคลอดไหม ก็อยากให้คลอดเดือนนี้แหละครับ เพราะยังมีหญ้าอยู่ แต่ไม่รู้จะคลอดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวปลดเชือกก่อนครับ ปลดเชือกให้เขาเข้าไปข้างใน หญ้าก็ถือว่าฟื้นคืนชีวิตได้ค่อนข้างจะเร็วครับ หลังจากที่ฝนตกลงมา แค่ 2-3 วันเอง หญ้ายาว พอให้ควายได้เล็มนะครับ ตอนนี้ลูกก็ดิ้นน้อยครับ แต่ดิ้นแรงเหมือนเดิมเต้านมด้านหน้านี่ไม่เห็นว่าตึงครับ เพราะว่า <laughs> พุงค่อนข้างจะโต ถ้าไม่คลอดเดือนนี้ 1 ปีพอดีครับ ท้อง ถือว่าให้ลูกช้าอีกครับ เพราะตั้งท้องนาน ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ช้าครับ ต้องคัดเลือกแม่พันธุ์ดีๆครับ ท้องนานลูกตัวไม่โต ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ แต่ถ้าท้องแบบ 10 เดือนโดยประมาณ ให้ลูกสวย ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับแม่พันธุ์บ้านๆ แต่ก็ดีอีกอย่างนึงก็คือเราซื้อมาไม่แพงครับ แล้วก็ไม่ได้เสียค่าผสม ก็ให้เราใช้พ่อพันธุ์ของเราเองครับ เดี๋ยวต้องไปไล่ตัวนู้นมานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตไปตัดหญ้าให้วัวกัน เดี๋ยววัวจะกินไม่อิ่มครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับผม มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ